สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ เป็นวันศุกร์ พี่ก็ทำงานวันหนึ่งเนาะก่อนจะหยุด เสาร์อาทิตย์ วันนี้ก็ ขับรถมาทำงานก็มาเจอหมอกอีกแล้วค่ะทุกคนแต่ว่า ก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่และก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่เนาะเพราะว่าพี่ มา พี่มาเกือบจะแปดโมงครึ่งแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า เมื่อเช้านี้ก็หมอบแรงเกินนะทุกคนพี่ก็ เอ้ไม่ค่อยอยากจะขับตอนที่หมอบลงเยอะๆนะทุกคน เพราะว่าพี่เหมือนกับเป็นยังไงไม่รู้ พี่ไม่ค่อยชอบเนาะมันมืดอ่ะพี่ก็เลยรอให้สว่างหน่อยก่อนค่ะ นี่ค่ะทุกคนหมอบ หมอบของเดนมาร์กก็จะ นี่ก็ถือว่าจิ๊บจ้อยค่ะของ เอ่อคนเดนมาร์กนะ คนที่เขาชินนะเขาก็ว่าจิ๊บจ้อยเนาะแต่แต่สำหรับพี่สายตาพี่ไม่ค่อยดีด้วยเนาะ ก็ ถ้าพี่ไม่ใส่แว่นนี่ก็คือ เวลารถโผล่มานะคะทุกคน พี่จะตกใจมากเลยเพราะว่าบางคนนะเขา เขาไม่ไม่เปิดไฟนะคะทุกคน เนี่ยแบบนี้มันต้องเปิดไฟหมอบนะคะไฟหมอบก็จะจะจ้ากับสายตาเราหน่อยหนึ่งเนาะ เราก็จะมองเห็นแต่นี่ถ้าไม่เปิดไฟหมอบนี่สายตาพี่นี่เห็นไหมคะมองไม่เห็นเลยนะรถข้างหน้านะ และก็รถที่สวนมาด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมเนี่ย พี่จะพี่จะตกใจอะเวลาเขาขับมาใกล้ๆนี่เออนี่อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย บางคนนี่ไม่เปิดเลยหรือว่าเขาเปิดไม่เป็นหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าเขาลืมหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยโผล่ออกมาเนี่ยโอ้โห จะมองไม่เห็นเลยค่ะทุกคนพี่ก็เลยจะกลัว จะกลัวอยู่ๆก็โผล่มาอย่างเงี้ยพี่จะกลัวเลยเพราะว่าดีไม่ดีบางทีอาจ อาจเขาเห็นไหมคะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเปิดนิดเดียวค่ะทุกคนแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ บางคนนี่ก็ เล่นพิเรนนะคะเหมือนกับ จะแซงอ่ะทั้งทั้งที่ดู ไอ้ทางอ่ะก็เห็นไหมคะมืดตื้อๆเลยตรงเนี้ย ทางก็มองไม่เห็นก็ยังอยากจะแซงนะเพราะว่าเขาสายอ่ะบางคนเขาสายแล้วเขาก็เชื่อ เชื่อฝีมือเขาเนาะแต่พี่น่ะ ไม่เชื่อฝีมือ ใครหรอกเนาะขนาดฝีมือตัวเองพี่ก็ยังไม่เชื่อเนาะเพราะว่ามันพลาดขึ้นมานี่วินาทีเดียวนะคะทุกคนเสียหายหมดเลยนะทั้งชีวิตเราด้วยนะทุกคนดูตรงนี้ค่ะมืดตื้อๆเลยเออนี่อย่างเงี้ยไฟหมอบอย่างเงี้ยค่ะก็จะจ้าหน่อยเราก็จะมองเห็น ชัดเนาะแต่พี่ก็เปิดไฟหมอบด้วยแหละทั้งหน้าทั้งหลัง เพราะว่าพี่กลัวคนจะชนพี่ นี่ค่ะ มืดตื้อๆเลย ค่อยๆคลานเข้าไปนะ นี่ค่ะ รถคันนี้ก็คือไฟหมอบค่ะจะจ้าแบบนี้ เราก็จะมองเห็น บางทีเขาก็เปิดไม่ไม่เป็นนะคะ ทุกคน บางทีก็สักแต่ขับรถอย่างเดียว ไม่ได้รู้อะไรในในรถเลย เพราะว่าสมัยก่อนนะเขาแค่ขับรถเป็นเขาก็ไปสอบใบขับขี่ หรือไม่เขาก็ไม่ได้สอบ สอบกับตำรวจอย่างเดียวไม่ได้ไปสอบทฤษฎีนะคะ ทุกคนเมื่อสมัยก่อนอ่ะ แฟนพี่บอกอ่ะ เขาก็จะไม่ค่อยรู้ว่ามันมีไฟหมอบไฟอะไรนะยิ่งรถยิ่งรถของไอ้รุ่นใหม่ทุกวันนี้นะคะ ทุกคนมีสารพัดเนาะเหมือนกับบ้านเราดีดีไม่ดีแทบจะไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยนะคะ ทุกคนรถสมัยเนี้ย มันจะขับไปเองเหมือน <laughs> ถ้าเป็นไปได้เนาะนี่ดูมืดตื้อๆเลยค่ะทุกคนเนาะนี่ก็ต้องไอ้นั่น ดูค่ะ มืดมากตรงนี้ แถมเป็นทางโค้งอีกนะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นทางโค้งหักศอกเลยค่ะทุกคน แต่ว่าโอ้ยก็ยังชั่วหน่อย อุ้ย ดูค่ะทุกคนดูข้างหน้าพี่ แทบจะไม่เห็นไฟเขียวเลยนะคะ ไฟเขียวไฟแดงแทบจะไม่มองไม่เห็นเลยอะค่ะทุกคน เอ้ยคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ Wanapa Danmark ด้วยนะคะ ทุกคนเห็นยอดไลค์ขึ้นอย่างนี้ โอ้ยไม่อยากจะทำงานเลยให้ให้ตายสิ อยากจะไปวิ่งไปถ่ายคลิปทุกที่เลยของเดนมาร์กในช่วงนี้ ให้กับ เอฟ ซี ได้เห็น นี่ค่ะดูหมอบ โอ้พระเจ้า my god พระเจ้าช่วย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ บาย